อันนี้ก็เป็นขนมเทียนไส้เค็มนะคะ ที่เราทำกันจนสำเร็จแล้วค่ะ เขาเย็นดีแล้วนะคะ อันนี้ เดี๋ยวคุณเล็กจะให้ดูข้างในค่ะ
สวัสดีค่ะ มาตามสัญญานะคะ เมื่อวานคุณเล็กสัญญาว่าวันนี้จะมาทำขนมเทียนไส้เค็มให้เสร็จสำเร็จรูปเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
เริ่มจากการนำแป้งข้าวเหนียวนะคะ มาผสมกับหญ้าชิวคัก หญ้าชิวคักนี่มันเป็นหญ้าแห้งๆอะค่ะ เราต้องมาทำความสะอาดแล้วก็ไปต้มกับน้ำให้เขาเปื่อยก่อนนะคะ
แต่นี้น่าจะพอแหละ
อันนี้ผสมกับน้ำต้มมาเลยค่ะ
เดี๋ยวตอนต้มอีก
ห้าร้อยกรัม เสร็จแล้วก็มาคลุกเคล้าเนี่ยค่ะ นวดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ
เมื่อกี้ถ่ายตอนใส่น้ำไหมคะ
ขั้นตอนนี้เราจะต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าแป้งเขายังแห้งอยู่เนี่ย เราก็ค่อยๆเติมน้ำไปนะคะ
เต็มนั้นเท่าไหร่
เราจะสัมผัสได้ด้วยมือค่ะว่าเขานุ่มแล้ว
น้ำประมาณนี้เองได้
อันนี้ยังแห้งอยู่นะคะ เราก็ต้องคอยหมั่นเติมน้ำลงไปค่ะ เติมไปทีละสองช้อนโต๊ะค่ะประมาณ แต่เราจะไม่เติมพรวดลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าเหลวเกินเราก็ ก็ ก็แป้งพังอะค่ะ เราก็ต้องมานั่งเติมแป้งลงไปอีกอะไรเงี้ยนะคะ ทางที่ดีที่สุดก็คือเราก็จะค่อยๆเติมน้ำลงไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ค่อยๆใส่น้
อันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ เติมลงไปทีละนิดเนี่ยค่ะ แต่เขาก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ
ำนี่ยังไม่ได้ยังแข็งไปเนี่ย
ยังอีกเหรอ
อืม
อันนี้ก็ยังค่ะเติมอีกนิดนึง
ยังแข็ง
ยิ่งพอเขา เขาเข้ากันได้แบบนี้นะคะ เราก็ต้อง
อย่างนี้เรียกว่าแข็ง
ค่อยๆเติมน้ำลงไปอะค่ะ
ได้แล้ว
เอาเอา
อันเนี้ยเริ่มได้ละนิ่มละ
หยิบขึ้นมาให้ดู
เราก็จะยืดเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ สามารถยืดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะ
อืมประมาณนี้ใช้ได้
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาปั้นอีกใช่ไหมคะ เราต้องมาแผ่ห่อไส้อะค่ะ
อืมเดี๋ยวเพิ่งทำ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำมันเอาไว้
แบบนี้พอได้แล้วเราก็จะใช้น้ำมันพืชค่ะ
น้ำมันหล่อไว้เพื่อเวลา ห่อแล้วมันจะได้ไม่ติดใบตอง
เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้ชั่ง
ใส่ลงไป
ก็ใส่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะมันไม่ได้
ประมาณ ห้าสิบ กรัมเนี่ยค่ะ
คือใส่ไว้ข้างหน้า
แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เขาทั่วๆกับแป้งนะคะเพราะว่าจะได้เคลือบแป้งเอาไว้ค่ะ
เออก็ใส่ลงไปเนี่ยเวลาห่อ เวลาห่อแล้วมันจะได้ไม่ติดใบตอง
แป้งเขาจะได้ไม่ ไม่แห้งอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามาห่อไส้ใช่ไหมคะ
ใส่ไปสอง สองช้อนแล้วก็
เราจะได้ยืดเขาง่ายๆ แล้วก็ห่อได้ง่ายๆเลยนะคะ
จะต้องใส่อีกไหม
พอห่อง่ายขนมเราก็จะออกมาสวยค่ะ
แค่นี้พอแล้วหรอ
แต่เราใส่นะ
ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะคลุกเคล้า
ก็รอดูว่ามันแห้ง
แต่เวลาแห้งก็เติม
เขาค่ะให้แป้งเขา
อืมอ่ะมันจะไม่
มีน้ำมันซึมๆอยู่นะคะ สูตรนี้เราไม่ต้องพักแป้งเลยค่ะ เราสามารถนำมาห่อได้เลยนะคะ
เอานี้ออกเดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่ลง
โดยที่เราก็จะต้องเตรียมใบตองไว้ก่อนนะคะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เตรียมใบตองไว้สัก
ไม่รู้ขนาดอีก
ข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะ ให้เขานิ่มๆก่อนนะ ไม่งั้นห่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแตก เนี่ยค่ะ การห่อก็คือเอาแป้งเราหยิบแป้งขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ใส่ไปในน้ำมัน
ประมาณ สิบถึงสิบห้ากรัมอะค่ะ เราก็ไม่ได้ชั่งอะเนาะเพราะว่า
เนื้อมือแบบแบนๆน่ะเออ
เราทำทานเองอะเนาะ เราก็ไม่ได้ชั่ง
เออ
ไม่ได้ชั่งให้เป็น เป็นเรื่องเป็นราวมากมายนะคะ
ต้องอยู่ดีๆแล้วทำมือแบบ
หยิบขึ้นมาแล้วก็พอห่อไส้ได้อะค่ะ แผ่ให้เขาบางๆก่อนแล้วก็ห่อไส้พอห่อได้ปุ๊บ
มีกล้องมันอาจจะไอ้นี่
เราก็เอามาใส่ไว้ใน
แล้วตัวเองจะถ่ายได้ปะล่ะ
ถ้วยที่ใส่น้ำมันเอาไว้อะนะคะ แป้งเราจะได้ไม่แห้งค่ะ แป้งที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ยค่ะ พอเราห่อไส้เสร็จปุ๊บ เราจะรู้เองอะค่ะว่าแป้งเขาจะเหลือ พอเราห่อไปปุ๊บ
อืมอืมทำให้
มันจะเหลือตรงสุดท้าย ถ้าแป้งเยอะเกินเราก็สามารถเด็ดออกได้เลยนะคะ แล้วเราค่อยปั้นเป็นก้อนกลมแบบนี้ค่ะ
ห้าลูกแล้ว พอไหมอืม
เอาไปวางไว้ในน้ำมันก่อนเนาะ ดูอีกรอบนะคะ แบบนี้ค่ะ อย่างเงี้ย เวลาแป้งเยอะไปเราก็เด็ดออกได้เลยค่ะ อันนี้เราไม่ดราม่านะคะ เพราะเราทำทานเองเนาะ
โต๊ะเต็มเลยไม่ได้มอง
เราก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ แต่ทุกขั้นตอนเราทำความสะอาดอย่างดีค่ะ
นะเออเสร็จแล้ว
ดูที่ผลงานกันก่อนนะคะ อันนี้เราแผ่มาเหมือนเดิมค่ะ ลูกสุดท้ายและ แผ่ออกมาเสร็จแล้วเราก็ใส่ไส้แล้วก็ปิด
ใส่แหวน
เขาให้มิดเท่านั้นเองค่ะ แช่น้ำมันเอาไว้นะคะ
เรายังไม่ได้ถ่ายเลย
ก็ตัดต่อจากอันเมื่อกี้แล้วกัน
อืม
ดูดูอีกทีค่ะลูกสุดท้าย
โหตัดได้เนียนมากเรานี่อ่ะโอเค
เดี๋ยวเราจะไปห่อด้วยใบตองกันแล้วค่ะ
อ่ะอ๋อ
ประมาณนี้
อ่า
แช่
เรียบร้อย
โอเค
อ่ะพอ
ใบตองอย่างที่บอกนะคะ เราต้องเตรียมเอาไว้ข้ามคืนไปเลยค่ะ
ใบใหญ่เอาหน่อย
เอาผ้าหมาดๆเช็ดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เจียนไว้ให้เป็นรูปทรง
อ๋อ อืม
ก็ทำเป็นกลวยเนี่ย
ที่จะเราจะห่อได้นะคะสองใบมาซ้อนกัน
ไม่ไม่เรารู้แล้วที่ทำเมื่อกี้เพราะอะไร
เออเนี่ยเป็น
ในใบเล็กนะคะในแผ่นเล็ก
เรานึกว่าอันนี้มันคือซ้อนกัน
เป็น
เนี่ย
อ่า
กลวย
เราก็จะ
อ่าทำเป็นกลวย
ทาน้ำมันไว้หน่อยหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่ากัน กันแป้งจากขนมเขาจะไปติดอะค่ะ ทำเป็นกรวยแล้วเราก็ตักขนมใส่ลงไป
อืมถอด
พับปิด ตรงนี้ต้องปิดให้มิดนะคะ
ก็พับนี้ลงมาแล้วพับข้างเข้า
พอปิดมิดปุ๊บเราก็พับด้านซ้าย
เล็บยาวจิบเอง
พับด้านขวาลงมาทบกันค่ะ
เล็บยาวมากเลย
ทีนี้พอเราจะงับเนี่ย
ไม่สวย
ใบตองเขาจะมีเยอะเกินเห็นไหมคะ
อืมสวยสวย
มันก็จะไม่สวย เราก็จะตัดออกค่ะ ตัดปลายให้เป็นแหลมๆแบบนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้เสียบเข้าไปในช่องข้างล่าง
อืมเสียงแตกมาก
ตรงก้นขนมได้
อืมอันนี้นั่นเรื่องเนี้ยไม่สวยนะทำหน้าทำตาทำหูทำตา
พอดีเลย ขนมเราก็จะออกมาสวยค่ะ
มันเออเดี๋ยวเราจากนั้นเดี๋ยวเราลงไปหา
สวยเลย เดี๋ยวดูใหม่นะคะ
เอ้ยไป
เดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนึงค่ะ
เอาใหม่นะ
ตา อ่า ไหนขึ้น
ใบตองชั้นนอกกับชั้นในนะคะเอาด้านที่ไม่สวยนะคะ
อย่างนี้
มาทบกัน
อืม
ข้างในเราก็ทาน้ำมันไว้หน่อยนึง ทำให้เป็นกรวยค่ะ
ทำกล้วย
ทำให้เป็นกรวยแบบนี้เลยนะคะ
อ่ะ
แล้วเราก็ตักแป้งลงมาค่ะใส่ลงมา
ได้นะอ่ะพับ
เสร็จแล้วเราก็ขยับขยับกรวยนะคะให้เขาพอดีกับขนมค่ะ
อ่ะมองไม่เห็น หันมานี้ เออ
แล้วก็พับด้านซ้าย พับ แล้วก็พับด้านขวามาทบด้านซ้ายค่ะ เสร็จแล้วก็ ตอนเราจะเสียบเนี่ย ใบตองไม่สวยใช่ไหมคะ มันใหญ่เกินเราก็ตัดค่ะตัดให้เป็นทรงแหลมๆเลย
ไอเนี่ยมันเล่นน้ำพับแถบเสียบ
แล้วเราจะได้เสียบเข้าไป ที่ก้นขนมได้ง่ายๆค่ะ
โอ้ยมันไป
ตรงนี้ต้อง ต้องให้พอดีเลยนะคะ
อืม
ทำให้ชิดๆถ้าเกิดว่าเราทำหลวมๆ
สวยสวย
หมูตาไปหมดเลยแล้วเล่นเนี่ย
เดี๋ยวพอ นึ่งออกมาแล้วมันจะเหี่ยวค่ะ มันก็จะไม่สวยนะคะ
ไม่พอหรอ ถ่ายไปเป็นไรอันนั้นนะดูใช่
ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ ทำเป็นกรวยตักขนมลงมาใส่ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม
เสร็จแล้วก็ขยับกรวยให้พอดีกับขนมนะคะ แล้วก็พับลงมาค่ะ พับทบสองข้างลงมาทบกัน ก่อนจะเสียบตรงก้นเขาเราก็ตัด ส่วนเกินออกไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะสามารถเสียบลงไปได้อย่างสวยงามค่ะ
อืมสวยสวย เอานะ
พอเราทำได้เยอะแล้วนะคะ เราตั้งน้ำให้เดือดระหว่างที่เรากำลัง ห่ออยู่เนี่ยเราก็ตั้งน้ำไว้เลยนะคะ
เสร็จแล้ว
ตั้งน้ำพอน้ำเดือดปุ๊บเราก็เอาขนมเรามานึ่งได้เลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ปล่อยไปเลยค่ะ อันนี้ได้เวลาแล้ว เสร็จเรียบร้อย ขนมสวยเลยค่ะ
แล้วอันที่มันเล็ก
ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงนะคะ
สวยทุกอันเลย
ห่อได้สวยมากเลยนะคะ ซึ่งคุณเล็กไม่มีความสามารถค่ะอันนี้พี่สาวล้วนๆเลยค่ะ
ๆที่มัน นี่ก็สวย
อันนี้เท่าไหร่นะ
มาดูกันนะคะ ว่าสุกจริงหรือเปล่า โดยที่เราก็จะหยิบขนมขึ้นมาหนึ่งชิ้นค่ะ
ครึ่งชั่วโมงแล้ว อืม ครึ่งชั่วโมงผ่านไปอ่ะ
เพื่อที่จะมาดูแป้งด้านในของเขาอะนะคะ
นี่
ขนมแกะง่ายมากเลยค่ะ
แล้วอันนี้
ไม่ติดใบตองเลย
แล้วไงต่อ
อืมแล้วก็เอาช้อนมาหั่นเลย
เดี๋ยว
น่าทานมากเลยค่ะ ดูสิ ยังร้อนอยู่เลยนะคะ แต่เราก็ใจร้อนกว่าค่ะ เราก็อยากจะชิม
ดูสิ
เลยไปเอาช้อนมาค่ะ
อันนี้แป้งบางมากเลยนะคะ
ร้อน ติดมือ
ยืดเลย เพราะว่าเขายังร้อนอยู่นะคะ แป้งก็เลยติดช้อนไป หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้เย็นกว่านี้สักนิดนึง อันนี้ก็เป็นขนมเทียนไส้เค็มนะคะ ที่เราทำกันจนสำเร็จแล้วค่ะ เขาเย็นดีแล้วนะคะ อันนี้ เดี๋ยวคุณเล็กจะให้ดูข้างในค่ะ คลิกให้ดูแป้งนะคะ อันนี้เป็นลักษณะแป้งนุ่มมากเลยไส้เราก็ตูมๆเลยค่ะ เปิดเข้ามาก็เจอไส้เลยเนาะ โอ้ยเหนียวนุ่มค่ะ หอมพริกไทย หอมเครื่องเทศค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยเรามาเต็มนะคะ น่าทานมากเลย มีหมูด้วย อันนี้เป็นเมนูที่บ้านเราทำมาตั้งแต่คุณเล็กยังเด็กๆอะค่ะ ตั้งแต่คุณเล็กจำความได้อะ ทางบ้านเราก็จะทำเองนะคะ สมัยก่อนเขาเราก็จะไม่ค่อยมีใครเข้ามาขายอะเนาะ เราก็จะทำกันเองในบ้าน แต่เราก็ยังเด็กเกินที่จะทำอะค่ะ ก็ได้แต่ดูแม่ห่อ คุณเล็กก็ห่อไม่เป็นค่ะ อันนี้ฝีมือพี่สาวล้วนๆเลย ไปขอใช้ครัวเขา ให้เขาทำให้เราดู แล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ชิมก่อนนะคะ อืม แป้งเหนียวนุ่มมากค่ะ บอกได้เลย แป้งเหนียวนุ่มมากๆจริงๆ แล้วก็ไส้ก็รสจัดมากเลย เพราะว่าแป้งเราจะไม่ค่อยหวานใช่ไหมคะ เราไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปในแป้งเนาะ พอก็ทานด้วยกันแล้วเนี่ย มันก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมค่ะ เข้ากันดีเลย ถือเป็นอันสำเร็จนะคะ เพื่อนๆทำตามได้เลยค่ะ เดี๋ยวสูตรตามในคลิปนี้เลยนะคะ ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆลงไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วพอใกล้ตรุษจีนจะทำก็เริ่มมาทำเลยค่ะ จะมีทั้งหมดสองคลิปนะคะ คลิปที่ทำไส้หนึ่งคลิป แล้วก็คลิปที่เอามาปั้นเป็นลูกแล้วก็เป็นนึ่งให้เพื่อนๆดูเนาะ อร่อยมากค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่ได้มากมายยุ่งยากนะคะ ง่ายๆเลย เพื่อนๆทำตามกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้คุณเล็กไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ